สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hamu Channel นะครับ สำหรับวันนี้มีพระมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมมากนะครับในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ราคานะครับขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคนที่มีเก็บเนี่ยนะครับ หลังๆนี่ก็ไม่ค่อยเอาออกมาในสนามเท่าไหร่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มาแรงตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ พอสมควรนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระหางหมากนะครับ พิมพ์พระเนตรจุด อ่า เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ พิมพ์พระเนตรจุดเนี่ยนะครับ ดูพระเนตรหรือว่าดวงตาของท่านนะครับ จะมีเป็นจุดอยู่นะครับ ตาด้านขวานะครับ พิมพ์พระเนตรจุดนะครับ ดูเนื้อหานะครับของพระองค์นี้นะครับ จะมีคราบแป้งรองพิมพ์นะครับ อยู่พอสมควร จมูกถือว่าสวยงามนะครับสำหรับผู้ที่สะสมนะครับ พระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย ถือว่าถ้าเน้นในทางพุทธคุณ พุทธคุณของพระหางหมากเลยนะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นทางแคล้วคลาดนะครับ ปลอดภัย มีเมตตามหานิยมด้วยนะครับ ไปทางค้าขายร่ำรวยก็มีนะครับ ลักษณะนะครับของพระหางหมากนะครับ ก็จะเป็นพระที่มีเนื้อหานะครับ เป็นโซนสีออกแดงนะครับ หรือว่าชมพู สร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คือวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยนะครับ เป็นพิธีปลุกเสกนะครับ ยันเกราะเพชรนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็มีงานขึ้นที่วัดท่าซุงนะครับคือในการจัดสร้างเนี่ยนะครับ มวลสารหลักๆแล้วก็จะเป็นคำหมากนะครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เพราะว่าท่านจะเคี้ยวหมากนะครับ เคี้ยวหมาก แล้วก็คำหมากที่คายออกมาเนี่ย ก็จะมีคนที่เก็บสะสมนะครับ แล้วก็นำเอาไปตากนะครับ แล้วก็นำมาป่นนะครับ รวมกับผงที่เป็นผงพุทธคุณนะครับ ที่ท่านเก็บเอาไว้คือเอาง่ายๆว่ากว่าจะสร้างเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ อ่า ผมจะค่อยๆหมุนให้ชมนะฮะ ถือว่ามีความสวยงามมากนะครับ ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เนี่ย ก็จะเป็นพระหางหมากนะครับ พิมพ์พระเนตรจุดเหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะของเนื้อหานะครับ ทั้งสององค์นี้ องค์ด้านขวามือเนี่ย ก็จะเก็บไว้เหมือนกันนะครับ สององค์นี้ถูกคือถูกเก็บไว้อย่างดีนะครับ ไม่ได้โดนอากาศนะครับ องค์ขวามือเนี่ย จะมีลักษณะเป็นใยนะครับ ขึ้นตามองค์พระนะครับ เป็นพิมพ์พระเนตรจุดเหมือนกัน รุ่นเดียวกันนะครับ ดูครับ จะเป็นลักษณะคาบไข่นะครับ คาบใหญ่ขึ้น มีตั้งอิวนะครับ ปะทุขึ้นมาด้วย คือว่ากันว่าในตอนจัดสร้างเนี่ยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ได้บอกกับลูกศิษย์นะครับว่า กระบวนการในการจัดสร้างนั้นเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับการจัดสร้างพระสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดระฆังนี่แหละนะครับ ท่านก็มีการเก็บสะสมมวลสารนะครับ แล้วก็วิธีการในการผสมนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของทั้งสององค์นะครับ องค์นี้ก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ ทีนี้เราพลิกมาดูด้านหลังขององค์พระนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นั่งอยู่ในพัดยศนะครับ อ่ะ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาหนึ่งองค์ก็พอนะครับ นั่งอยู่ในพัดยศ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่า ท่านจะเห็นตุ่มนะครับ ที่อยู่ใต้ เอ่อ ใต้ฐานนะครับ จะเห็นตุ่มชัดเจนนะครับ กลมนูนนะครับ ตุ่มนี้นะครับ อ่า ผมให้ดูเนื้อหาด้านหลังด้วยนะครับ ตัวหนังสือฟรอนต์จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยตัวหนังสือจะขยับสูงขึ้นไป แล้วก็ตัวพัดยศนะครับ ก็จะกระเถิบสูงขึ้นไปตามด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะของการถอดพิมพ์นะครับ ทั้งพัดยศแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ จะเลื่อนสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นลักษณะของการถอดพิมพ์พระนะครับ ผมให้ดูด้านข้างนะครับ คือบางองค์เนี่ยนะครับก็จะมีมวลสารพิเศษนะครับก็คือ เกศาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำติดไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเนี่ย แนะนำให้ พิจารณานะครับส่องดูให้ดีนะครับ ยิ่งถ้ามีเกศาเนี่ยนะครับราคาก็สูงขึ้นตามไปด้วย นะครับ พุทธลักษณะเนี่ยนะครับเอาง่ายๆว่าในส่วนของพระหางหมากนะครับ รูปลักษณ์ขององค์พระเนี่ยจะเป็นลักษณะ ของหลวงพ่อโสธร นะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ เหมือนหลวงพ่อโสธร นะครับ แล้วก็ พุทธคุณอย่างที่ได้พูดไปในตอนต้นนะครับ ผู้ที่เคยใช้นะครับมีประสบการณ์เนี่ยก็จะรู้ดีว่าพระหางหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนั้นเนี่ยนะครับ มีพุทธคุณดีมากจนครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ท่านก็เคยบอกว่าเนี่ยพระของท่านเนี่ยกัน รังสีได้นะครับ การโรคระบาดได้นะครับในช่วงโควิดเนี่ยก็จะมีคนไปหา พระหางหมากเนี่ยนะครับมาคล้องกันเยอะ นะครับอันนี้ก็ ด้านหลังของอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นองค์ที่ เก็บไว้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ มี เหมือนกับเส้นใหญ่นะครับ ปะทุขึ้น ค่อยๆดูนะครับ อย่างนี้เนี่ยนะครับ ราคาก็จะ สูงกว่านะครับ องค์ที่ เรียบๆนะครับ อันนี้ก็จะมีราคาที่สูงกว่านิยม เอาง่ายๆว่านิยมกว่า นะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนี้ผมเคยมีองค์หนึ่งนะครับมี คนแบ่งปันไปแล้วเนี่ย มีคราบใหญ่ขึ้นเต็มไปหมดเลย นะครับ ถือว่าสวยมากนะครับองค์นี้ พระหางหมากนะครับทั้งสององค์นี้ถือว่า เป็นพิมพ์นิยมนะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ย ราคาก็ขยับขึ้นไปสูงมากนะครับ บางองค์นะครับ ก็เล่นหากัน ถึงหลัก พันปลายถึงหลักหมื่นก็มีนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ค่าความนิยมนะครับสำหรับผู้ที่ เล่นหานะครับในสายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับผมจะให้ดูด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งสององค์ นะครับ เนื้อหาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่อัดแน่นจนเกินไป นะครับ ให้ดู รอบเลยนะครับ จะค่อยๆหมุนให้ดู ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่เป็น รูๆพรุนๆเยอะๆนะครับ อันนั้นเนี่ยก็ พิจารณานะครับ แล้วก็ ของที่เลียนแบบเนี่ยก็มี เยอะมากขึ้นด้วยนะครับ ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าสำหรับท่านสมาชิกนะครับ ที่จะ สะสมพระหางหมากนะครับ ก็ พยายามดูตำหนิให้ดีนะครับ ดูตำหนิให้ดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง Hamu Channel ด้วยนะครับ แล้วเราจะได้มีพระดีๆ พระสวยๆ มาให้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ